คือตลอดเวลาที่ไม่มีโม ผมไม่มีความสุขเลยในชีวิต คือใครไม่เป็นผมไม่มีใครรู้
เป็นตัวแทนเมื่อกี้เป็นตัวแทนของจากพวกเราพูดให้น้องโมวันนี้เป็นตัวแทนน้องโมก่อนนิดนึงนะคะ ถ้าน้องโมอยู่ตรงนี้นะคะพี่เอมั่นใจว่าน้องโมต้องขอบคุณพวกเราทุกคนแน่นอนน้องโมก็จะบอกว่าขอบคุณทุกคนนะขอบคุณที่มานะทุกโอกาสและทุกวาระอย่างเงี้ยทั้งวันเกิดทุกอย่างวันรำลึกทุกคนก็ยังมาอย่างเงี้ยค่ะพี่เอว่าความรักอะค่ะมันแสดงกันให้เห็นได้ทุกเวลาไม่ว่าเจ้าตัวจะอยู่บนโลกใบนี้กับเราหรือว่าไม่อยู่บนโลกใบนี้กับเราไปเนี่ยค่ะแต่ความจริงใจที่เรามีให้กันนะคะมันเดินทางตลอดตอนนี้ก็3 ปีแล้วนะคะแต่รู้สึกว่าความรักเราที่มีกับน้องโมอ่ะ ก็ไม่น้อยลงเลยนะพวกพี่ก็ยังรักหนูเหมือนเดิมเวลามีอะไรก็จะคิดถึงเขาเวลาจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเขาก็จะหันไปถามลูกเขาว่าอันนี้เหมาะหรือยังอันนี้ทำได้ไหมอันนี้ทำไม่ได้ใช่ไหมแล้วเราก็ตอบกับตัวเองว่าอ๋ออันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เพราะเราเป็นคนรู้จักเขาดีว่าอันไหนได้อันไหนไม่ได้พี่ว่าทุกคนที่อยู่ณที่นี้ก็คงเป็นเหมือนพี่เอในหลายๆอย่างว่าโมอันนี้ได้ไหมเธออันนี้ฉันจะทำแบบนี้ได้ไหมเธอจะอนุญาตฉันไหมอะไรเนี้ยซึ่งพี่เอว่าพี่เอก็รู้สึกทุกคนก็รู้สึกถึงวันนี้นะคะน้องโมอาจจะไม่ได้อยู่กับเรามาเป็น3 ปีแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวแทนที่ดีที่สุดที่เราเห็นในตัวน้องโมก็คือความกตัญญูกตัญญูต่อพ่อโสกตัญญูต่อแม่ที่ยังอยู่บนโลกใบนี้กตัญญูกับทุกอย่างกตัญญูต่อความรักกตัญญูต่อความจริงใจที่มีต่อเพื่อนสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้เรายึดเหนี่ยวแล้วก็เกาะจิตใจเราเอาไปปฏิบัติในชีวิตของเราได้ในทุกวันนี้นะคะแม้กระทั่ง อาจารย์ธงชัยหรือว่าน้องโมหรือว่าทุกคนในโบสถ์นะคะทุกคนก็รักน้องโมเพราะน้องโมคือคนหนึ่งที่เราไปอยู่กับพระเจ้าตอนนี้แล้วก็มานั่งดูเราแล้วก็อวยพรให้เรากับทุกๆคนนะคะวันนี้นะคะพี่เอว่าทุกคนที่มาด้วยความรักจริงๆบางคนอาจจะติดภารกิจแต่ก็เสียสละมาเพราะว่ารักน้องโม
ฟังพวกพี่ๆพูดผมยังน้ำตาคลอเลยนะฮะ คือตลอดเวลาที่ไม่มีโม ผมไม่มีความสุขเลยในชีวิต แต่ผมก็ต้องพยายามใช้ชีวิตต่อไป คือใครไม่เป็นผมไม่มีใครรู้ ความรักที่ผมให้โมมันยิ่งใหญ่ มากๆนะครับ ผมไม่มีอะไรจะบอกก็แค่อยากจะบอกว่าคิดถึงเขาตลอดเวลา แล้วก็ยังรักเขาอยู่แค่นี้ครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ